Are you looking for these?
Into my life.
You can't save them all.
But things are really how they seem.
ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน From Season 3 ตอนที่ 1 แท็บบี้หลังจากที่เธอถูกเด็กชุดขาวผลักตกลงมาจากประภาคาร เธอก็ฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล หมอได้บอกเธอว่ามีนักปีนเขาได้พบแท็บบี้ที่กำลังสลบอยู่ข้างทาง หลังจากนั้นแท็บบี้ก็ถูกส่งมาที่นี่ แท็บบี้ที่อยู่ในอาการสับสน หมอได้ถามอะไรเธอ เธอก็ไม่ยอมตอบ แท็บบี้ได้คว้าเอาชุดพร้อมกับกล่องอาหารของวิกเตอร์หนีออกไปจากโรงพยาบาล แท็บบี้เดินออกมาเรื่อยๆ เมืองก็ดูปกติดี จนแท็บบี้ได้พบกับเด็กชุดขาวอีกครั้ง เธอได้ตามเด็กคนนั้นไป จนกระทั่งเธอได้พบว่า เธอได้ทักเด็กผิดคน ส่วนทางด้านเมืองวนลูป สตีเวนก็กำลังทำแผลจากกระสุนของเรกจี้ที่ยิงถากแขนของเขาไป เรกจี้ตาย และสตีเวนยังต้องมาเจอภาพหลอน หรือว่าวิญญาณของหลวงพ่อคาที่ที่คอยพูดจาปั่นหัวสตีเวน ต่อจากนั้นสตีเวนก็ได้ยินเสียงตะโกนของอีธานถามวิกเตอร์ วิกเตอร์ แม่ของฉันอยู่ที่ไหน แม่ของฉันอยู่ที่ไหนนะวิกเตอร์บอกมา วิกเตอร์ไม่ตอบ แม่ของเคนนี่ก็พยายามดึงอีธานเอาไว้ หลังจากนั้นจูลี่ก็เข้ามา เธอต่อว่าจิมพ่อของเธอว่าเป็นความผิดของพ่อที่ห้ามแม่เอาไว้ไม่ได้ จิมก็ได้แต่เสียใจ เขาเองก็อยากจะห้ามแท็บบี้เมียของเขาเหมือนกัน แต่แท็บบี้เธอก็ยืนยันว่าเธอจะไปที่ประภาคาร และด้วยเหตุผลนี้จิมจึงเตรียมข้าวของ เขาจะออกไปตามแท็บบี้เมียของเขากลับมา แต่สตีเวนก็ห้ามจิมเอาไว้ เรารู้ว่าในป่ามันอันตราย แต่จิมก็บอกสตีเวนว่าจะให้เขาทำยังไง คำว่าแม่มันสำคัญมากๆสำหรับลูกๆของเขาสตีเวนเมื่อรู้เช่นนั้นว่าเขาห้ามจิมเอาไว้ไม่ได้ เขาก็บอกให้จิมใจเย็นๆ รอสักนิด สตีเวนอยากจะบอกและแนะนำว่าหากจะเข้าป่าจิมควรจะทำยังไง ในฐานะที่สตีเวนเคยเข้าไปในนั้น และเผชิญหน้ากับความกลัวในป่า และประภาคารที่สาดแสงส่องใส่เขา ส่วนด้านฟาติมาเธอก็อาเจียนและแพ้ท้องอย่างหนัก เอลิสก็ห่วงฟาติมาและลูกในท้องของเขาเป็นอย่างมาก แต่ฟาติมาก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นอะไร เอลิสไปทำเรื่องสำคัญเรื่องอื่นได้เลย ส่วนสตีเวนในตอนนี้เขาได้อธิบายสิ่งที่เขาพบในป่าให้จิมได้รู้ว่ามีซากอิฐเก่าๆอยู่ตรงนี้ มีแคมป์เก่าๆอยู่ตรงนั้น และเดินต่อไปอีกเรื่อยๆ ก็จะพบกับประภาคารที่ส่องแสงอยู่ไกลแบบริบๆต่อจากนั้นสตีเวนกับเคนนี่ก็ได้มาคุยกัน2คน เคนนี่ได้ขออนุญาตสตีเวนเขาจะไปกับจิมด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าจิมจะกลับมาแบบมีชีวิต สตีเวนจะต้องอยู่ปกป้องคนที่นี่ ส่วนหน้าที่ตามจิมขอให้เป็นหน้าที่ของเคนนี่ก็พอ จิมสำคัญมากเขาเป็นพ่อที่เหลืออยู่ของจูลี่และอีธาน หากขาดจิมไปอีกคน พวกเด็กจะอยู่กันยังไง จิมจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้เท่านั้น ทันใดนั้นก็มีเก้าอี้ถูกปาออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง เจดกำลังจับจ้องกับสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาพบอยู่ในถ้ำ เจดหงุดหงิดมากจนเขาปาเก้าอี้ออกมา เจดเอาเชือกแล้วก็เอาผ้ามาขึงเป็นสัญลักษณ์นั้น เขาอยากจะไขปริศนาว่าสัญลักษณ์นี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ ส่วนทางด้านแท็บบี้เธอก็ได้ยืมโทรศัพท์ของคนที่อยู่แถวนั้นแล้วโทรกลับไปหาแม่ของเธอ ทันทีที่แม่ของแท็บบี้รับสายน้ำเสียงของเธอก็เหมือนกับตกใจมากแท็บบี้แท็บบี้ลูกอยู่ที่ไหนนะไม่เป็นอะไรนะลูกกลับมาที่บ้านเธอกลับมาที่บ้านของเรานะลูกแท็บบี้เธอก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจขณะที่พูดกับแม่แม่หนูไม่เป็นอะไรทุกอย่างกำลังจะสำเร็จอีกไม่นานหนูจะกลับไปหาแม่หนูแค่อยากจะโทรมาบอกว่าหนูรักแม่แค่นั้น แม่ของแท็บบี้จะพูดยังไงแท็บบี้เธอก็ได้แต่เสียใจกลับมาเถอะลูกลูกอยู่ที่ไหนนะกลับมาที่บ้านเธอแท็บบี้ แท็บบี้เธอก็บอกว่าหนูรักแม่หนูรักแม่แค่หนูอยากจะบอกว่าหนูรักแม่ ว่าแล้วแท็บบี้เธอก็วางสายส่วนทางด้านจิมเขาก็ได้มาล่ำลาจูลี่และอีธานลูกๆของเขาจิมได้บอกว่าพ่อจะกลับมาอย่างแน่นอนลูกและพ่อจะพาแม่กลับมาด้วย ส่วนเคนนี่ก็ไปร่ำลาแม่ของเขากับคริสตี้แม่ของเคนนี่เป็นห่วงเคนนี่มากๆกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้นะลูกต่อจากนั้นสตีเวนก็เข้ามาย้ำกับเคนนี่ว่าไปให้ถึงป่าที่มีใยแมงมุมก่อนที่ตะวันจะตกดินต่อจากนั้นก็เดินตรงไปทางขวาเรื่อยๆก็จะพบกับประภาคารทันใดนั้นขณะที่สตีเวนกำลังคุยกับเคนนี่อยู่เอลิสก็วิ่งเข้ามาหาสตีเวนพ่อของเขาเกิดเรื่องแล้วนะพ่อตามผมมาดูนี่ทันทีที่มาถึงป้าดอนน่าก็บอกกับสตีเวนทันทีว่าหลังจากที่พายุมาถล่มพืชผลก็ปลูกไม่ได้ยังกระดินแถวนี้มันกลายเป็นพิษเราจะไม่มีอะไรกินกันอยู่แล้วนะสตีเวน สตีเวนเมื่อเขาฟังเช่นนั้นเขาก็ตกใจก็ได้ถามป้าดอนน่าว่าแล้วคนอื่นล่ะรู้เรื่องนี้แล้วหรือยัง ซึ่งทุกคนในเมืองตอนนี้รู้กันหมดแล้วว่าอาหารกำลังจะหมดทุกคนต่างไปออกกันที่บ้านของแม่ของเคนนี่ที่นี่มีเสบียงเก็บตุนเอาไว้แต่ทุกคนตอนนี้กำลังแตกตื่นวุ่นวายพวกเขาได้เข้าไปเพื่อเอาเสบียงโดยไม่สนใจการห้ามของแม่ของเคนนี่เลย ส่วนทางด้านไอ้กลางเรนโดมันก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน เรนโดได้ไปจูงเอาแพะที่อยู่ในโรงนาเพื่อเก็บเอาไว้เป็นอาหารของตนเพียงคนเดียวอีธานและวิกเตอร์ก็พยายามห้ามเรนโดเอาไว้เรนโดไม่ฟังจนวิกเตอร์ได้ชักปืนออกมาจ่อหน้าเรนโดสตีเวนรีบเข้ามาห้ามทั้งคู่เอาไว้พร้อมทั้งเขาได้ขอปืนจากวิกเตอร์วิกเตอร์ยอมให้ปืนกับสตีเวนแต่โดยดีและสตีเวนก็ให้เรนโดคืนแพะกลับมาให้กับทุกคนสตีเวนได้พูดให้ทุกคนได้คิดว่าผมรู้ว่าทุกคนกำลังกลัวทุกคนกำลังหิวแต่หากพวกเราทำแบบนี้พวกเราเห็นแก่ตัวพวกเราจะอ่อนแอพวกเราสัญญากันแล้วพวกเราจะห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะพวกเราต้องกลับบ้านการกลับบ้านเป็นสิ่งที่พวกเราจะทำให้มันสำเร็จว่าแล้วเรนโดก็ยอมคืนแพะแล้วก็ตอบสตีเวนว่าไอเดียของพวกแกมันห่วยพวกเราจะตายกันหมดรู้ตัวกันหรือเปล่า
Thank me? Yeah, I do. I do.
ส่วนทางด้านจิมกับเคนนี่พวกเขาก็กำลังเดินทางอยู่ในป่าเพื่อไปที่ประภาคารตามแท็บบี้กลับมาให้ได้อยู่ๆทั้งคู่ก็ได้พบกับเสาหัวตุ๊กตาหลอนปักอยู่ตามทางและเมื่อทั้งคู่ตัดสินใจตามไปพวกเขาก็ได้พบกับบ้านไม้หลังเล็กๆ 2-3 หลังตั้งอยู่ข้างหน้า และเมื่อจิมเข้าไปดูก็ตัดสินใจว่าเขาจะพักอยู่ที่นี่รอให้ถึงเช้าแล้วค่อยเดินทางต่อไป เคนนี่ก็บอกว่าเอาจริงนะเราจะพักอยู่ที่นี่จริงๆเหรอเชื่อสตีเวนจะดีกว่าไหมพวกเรารีบเดินทางต่อแต่ทว่าจิมก็บอกว่าเราควรพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้บ้านมันก็ดูแข็งแรงดีมันแค่เก่าทุกอย่างมันไม่ได้แตกต่างจากบ้านที่เราอยู่ในตอนนี้พักอยู่ที่นี่ก็ได้สักคืน และเมื่อจิมพูดเช่นนั้นทั้งคู่ก็เลยจะพักอยู่ที่นี่รอให้ถึงเช้าแล้วค่อยเดินทางต่อไป ส่วนทางด้านแท็บบี้เธอก็ได้มาที่โบสถ์เพื่อสารภาพบาปกับบาทหลวงแท็บบี้ได้บอกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหากพระเจ้ามีอยู่จริงท่านก็คงจะช่วยผู้คนจากสถานที่เลวร้ายแห่งนั้นได้หรือเพราะว่าฉันเสียลูกคนสุดท้ายไปฉันจึงต้องมาเจออะไรแบบนี้แท็บบี้ได้วิ่งออกไปโดยมีบาทหลวงเดินตามออกมาบาทหลวงได้ถามแท็บบี้ว่าแล้วลูกคนสุดท้องที่เสียไปของคุณล่ะเขาชื่อว่าอะไรแท็บบี้ก็เลยบอกว่าเขาชื่อว่าโทมัส บาทหลวงก็เลยตอบว่ามันเป็นชื่อที่ดีมากๆแล้วกล่องนั่นล่ะมันคือกล่องอะไร แท็บบี้ก็เลยได้เล่าให้บาทหลวงฟังทั้งหมดว่ากล่องนี้เป็นกล่องขนมของวิกเตอร์เขาอยู่ในสถานที่ที่ตอนกลางคืนทุกคนจะออกมาจากบ้านไม่ได้เพราะที่นั่นมีปีศาจทุกคนต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นครอบครัวของฉันก็อยู่ที่นั่นฉันเองก็พยายามหาทางกลับไปแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้วิธีไหนบาทหลวงก็เลยตอบว่าบางทีคำตอบมันอาจจะอยู่ไม่ไกลคุณเคยเปิดกล่องขนมของวิกเตอร์ดูไหมล่ะและพอแท็บบี้เปิดกล่องดูเท่านั้นในกล่องก็มีขนมอยู่หลายชิ้นและที่ด้านล่างของกล่องมันได้มีชื่อและที่อยู่ของวิกเตอร์เขียนติดเอาไว้ด้วย ส่วนทางด้านสตีเวนกับป้าดอนน่าพวกเขาก็ทะเลาะกันว่าพวกเราจะทำยังไงกันต่อไปไม่มีผักเพาะปลูกก็ไม่ได้พวกสัตว์ของพวกเราจะตายเพราะพวกมันไม่มีอะไรจะกิน สตีเวนก็เลยพูดว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เอาพวกมันมาทำเป็นอาหารประทังชีวิตของพวกเราไปก่อนป้าดอนน่าก็เลยตอบว่าแล้วต่อไปพวกเราจะเอาอะไรกินสัตว์ก็ไม่มีดินแถวนี้ก็ปลูกอะไรไม่ได้เหมือนกับมันเป็นพิษพวกเราจะอยู่ที่นี่กันต่อไปได้ยังไง แม่เคนนี่เมื่อเธอได้ฟังเช่นนั้นเธอก็คิดแล้วเธอก็ตอบว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ลองย้ายดูล่ะไปหาที่อยู่ใหม่ที่ที่พวกเราเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ได้แถวนี้มันต้องมีที่ไหนสักที่ที่เหมาะกับการอยู่อาศัย สตีเวนและป้าดอนน่าเมื่อฟังเช่นนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เห็นด้วยกับความคิดของแม่เคนนี่แต่ทว่าพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนสตีเวนก็เลยได้ถามว่าหากเอาสัตว์ทั้งหมดมาเป็นอาหารพวกเราจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ แม่เคนนี่ก็เลยตอบว่าประมาณ1เดือนสตีเวนก็เลยตอบว่าถ้าอย่างนั้นอีก1เดือนเขาจะหาที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ให้กับทุกคนและขณะที่สตีเวนพูดอยู่นั้นอีธานเขาบังเอิญได้ยินพอดีอีธานเสียใจเมื่อเขาได้รู้ว่าสตีเวนจะเอาสัตว์ทั้งหมดมาทำเป็นอาหารสตีเวนก็เลยพูดปลอบใจอีธานว่าสัตว์พวกนั้นมันได้ช่วยชีวิตของพวกเราพวกมันทำให้พวกเรามีชีวิตรอดพวกมันเป็นฮีโร่ส่วนทางด้านเอลจินเขาก็นิมิตเห็นป้าทิวลี่ป้าที่มาพร้อมกับรถบัสเธอได้ชี้ให้เอลจินได้เห็นวิญญาณที่เอลจินเคยเห็นมาแล้วตอนที่เอลจินได้ใช้จิตสัมผัสเอาตัวไปแช่ในอ่างน้ำพอเอลจินสะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็หายไป ส่วนทางด้านเทบบี้เธอก็มาตามที่อยู่ที่เขียนเอาไว้ในกล่องขนมของวิกเตอร์มันเป็นบ้านหลังหนึ่งต่อจากนั้นก็มีชายแก่เดินลงมาจากรถเขาเห็นแท็บบี้มายืนรออยู่ที่หน้าบ้านของเขาพอเขาเห็นกล่องขนมของวิกเตอร์เท่านั้นชายแก่คนนี้ก็ตกตะลึงเธอไปเอากล่องนี้มาจากที่ไหนพระเจ้าตอบฉันมาเธอไปเอากล่องนี้มาจากที่ไหนแท็บบี้เองก็ตกตะลึงเหมือนกันเธอได้ถามชายแก่คนนี้ว่าคุณคือพ่อของวิกเตอร์ใช่ไหมพ่อของวิกเตอร์ ส่วนจิมและเคนนี่พวกเขาก็เข้ามาพักอยู่ในกระท่อมไม้จนกระทั่งมืดค่ำมีเสียงกุกกักดังเข้ามาพวกมันคงมาอยู่แถวนี้แล้วเคนนี่ปิดกระท่อมอย่างแน่นหนาพร้อมทั้งวางหินยันกันปิศาจเอาไว้ที่หน้าประตูพวกเขาจะรอจนถึงเช้าแล้วพวกเขาถึงจะเดินทางกันต่อไป ส่วนทางด้านพวกปีศาจยิ้มหวานพวกมันก็รู้ว่าที่นี่กำลังจะอดอยากพวกมันได้ไปเปิดโรงนาเปิดคอกให้พวกสัตว์หนีออกไปสตีเวนที่กำลังคุยกับเจดอยู่นั้นเขาได้เห็นวัวออกมาเดินตามถนนพวกมันออกมาจากโรงนาได้ยังไงสตีเวนปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้พวกสัตว์คือแหล่งอาหารสุดท้ายที่พวกเขายังเหลืออยู่สตีเวนได้ออกมาจากโรงพักเพื่อไปจูงสัตว์กลับไปที่โรงนาเจดและวิกเตอร์พร้อมด้วยแม่ของเคนนี่ก็ได้ออกมาช่วยพวกปีศาจยิ้มหวานได้เดินเข้ามาแบบช้าๆเพื่อตามฆ่าคนที่ออกมาจากบ้านในกลางเรนโดพยายามบีบแตรและเปิดไฟรถบัสเพื่อเตือนทุกคนทางด้านอีธานเขาก็เห็นแพะเดินผ่านหน้าบ้านอีธานจะออกไปช่วยแพะแต่ทันทีที่อีธานเปิดประตูออกไปนั้นยายแก่ยิ้มหวานก็ยืนรออีธานอยู่หน้าประตูแล้ว จูลี่รีบไปดึงอีธานออกมาจากประตูแต่ทว่ามันช้าไปยายได้เข้ามาในบ้านเป็นยังไงล่ะหนูหนูยายอยากจะเล่นด้วยมาเล่นกับยายด้วยหน่อยสิ ยายได้กลายร่างไปเป็นปีศาจจูลี่และอีธานได้วิ่งออกไปจากหลังบ้านและซาร่าก็มาช่วยทุกคนทั้งสามไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ยายได้คำรามทุกคนต้องรีบวิ่งหนีทั้งสามได้วิ่งหนีและไปหลบอยู่ที่รถบัสของไอเรนโด ส่วนทางด้านสตีเวนและทุกคนพวกปีศาจยิ้มหวานได้เดินเข้ามาใกล้แบบเรื่อยๆมันได้ใช้เล็บของพวกมันเฉือนเข้าที่คอของวัวจนตายสตีเวนได้ให้ทุกคนรีบจูงสัตว์เข้าไปหลบอยู่ในบ้าน สตีเวนและแม่ของเคนนี่ได้จูงวัวตัวสุดท้ายเข้าไปหลบอยู่ในโรงนาสตีเวนรีบแขวนหินยันทันทีแต่ทว่ามันช้าไปเสียแล้วพวกปีศาจยิ้มหวานมันได้มาดักรออยู่ในโรงนาก่อนหน้าที่จะแขวนหินยันพวกมันได้จับสตีเวนล็อกเข้ากับเสาต่อจากนั้นพวกมันก็รุมกระซวกแม่ของเคนนี่ตายต่อหน้าต่อตาของสตีเวน สตีเวนทำได้แค่ร้องขอชีวิตกับพวกมันอย่าทำอะไรเธอเลยได้โปรดอย่าทำอะไรเธออย่าทำร้ายเธอเลย
Dream
Are you looking for these?
into my life.
You can't save them all.
But things are really how they seem.